เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะนายอำเภอท่าช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีมุ่งแก้ไขปัญหาบุคคลไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านและไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนนายสุกิจมีพริงนายอำเภอท่าช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีมุ่งแก้ไขปัญหาบุคคลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกลางเพื่อแก้ไขปัญหาบุคคลที่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านและไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนให้ย้ายเข้าทะเบียนบ้านปกติและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ให้เป็นปัจจุบันตามโครงการแก้ไขปัญหาบุคคลที่มีชื่อในทะเบียนบ้านกลาง130 ปีกระทรวงมหาดไทยอยู่ที่ไหนเราใส่ใจดูแลเนื่องในโอกาสสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบ130 ปีในปี 2565 โดยอำเภอท่าช้างมุ่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนกลุ่มคนเปราะบางที่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนหรือมีชื่อและรายการบุคคลอยู่ในทะเบียนบ้านกลางซึ่งทำให้บุคคลดังกล่าวไม่ได้รับสิทธิ์การเข้าถึงบริการภาครัฐอย่างทั่วถึงโดยสำนักทะเบียนอำเภอท่าช้างได้ตรวจสอบข้อมูลในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ปรากฏว่ามีบุคคลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกลางของอำเภอท่าช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน 26 รายทำให้บุคคลดังกล่าวไม่สามารถนำเอกสารข้อมูลหรือรายการบุคคลไปอ้างอิงหรือใช้สิทธิ์ในกรณีต่างๆในการติดต่อหน่วยงานภาครัฐได้และปัจจุบันมีบุคคลที่มีชื่อในทะเบียนบ้านกลางมาแสดงตนต่อนายทะเบียนและย้ายเข้าทะเบียนบ้านแล้วจำนวน 6 รายยังคงเหลืออีก 20 รายและอำเภอท่าช้างได้ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้บุคคลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกลางดำเนินการย้ายชื่อเข้าในทะเบียนบ้านเพื่อให้สามารถยืนยันรายการบุคคลในการเข้าถึงสิทธิและบริการภาครัฐต่อไปวินีนาถสุรากำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทยทุกวัน